สวัสดีครับนะฮะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งช่องแดงมิสทีน
เออดีมาก
นะครับ
หัดพูดชื่อช่องบ้างไอ้เหี้ยคนจะหนีไปช่องมึงหมดแล้ว
โอเคนะครับก็เป็นไงพักผ่อนที่ญี่ปุ่นมา
ดีครับ
กลับมาทำงานที่เรารักกันต่อเหมือนเดิมนะครับ
ได้หมวกมาด้วย มันทำกลับมาทำงานเหมือนเดิม
ก็ขอเปิดด้วยกับเจ้าตัวที่มีรถพร้อมรับก่อนละกันนะครับนั่นก็คือรถ
อืม
YZF-R7 นั่นเองนะครับตัวนี้มีพร้อมรับสีน้ำเงินนะใครที่กำลังหาอยู่หรือได้เห็นคลิปนี้
อืม อืม
สนใจอยากได้ R7 สีน้ำเงินเลยจัดไฟแนนซ์รับรถกลับบ้านเลยมีคันหนึ่ง
คิวว่างพอดีหนึ่งคัน
นะ
สีเดียวด้วยใช่ไหม สีดำยังไม่ว่าง
สีเดียวสีเดียวสีดำต้องรอนะครับ
เฉดเดียวกับ R1 ปี 2022
สีเดียวกันเป๊ะทุกอย่าง
แล้วก็ยังไม่มีการออกสีใหม่มาในปี 2023 อาจจะใช้สีเดิมก็ได้
ยังไม่แน่
เอาเป็นว่าใครเซียนคันเร่ง
ขอให้มันผ่านช่วงที่มันมีโอกาสคลาดเคลื่อนไปได้ก่อนถึงจะกล้ายืนยันได้นะ
ใครเซียนคันเร่งครับ มาก่อนก็ได้ขี่ก่อนนะครับ อ่ะ โปรโมชั่นยังไง R7 ตอนนี้
โปรโมชั่นนะครับก็ยังคงเป็นในเรื่องของส่วนลด 26,000 บาทนะครับแล้วก็ฟรีประกันภัยชั้น
26,000
1 และจดทะเบียนพรบฟรี
อืม
ย้ำอีกเช่นเคยสำหรับใครที่เครดิตดีนะครับและไม่มีการติดปัญหาในเรื่องของเครดิตนะครับออกรถ
อืม
10% นะครับหักส่วนลดเรียบร้อยออกรถเพียง
อืม
7,900 บาทนะครับ
กำเงินมา 7,900 ออกรถได้เลย
ถูกต้อง ก็คือกรณีในการจัดไฟแนนซ์ที่ 10% นะ
ที่ 10%
7,900 เป็นเจ้าของ R7 ได้เลย
โอเคราคารถเต็มเท่าไหร่ R7
ฮะ
ซื้อสดก็ได้ ราคารถเต็มเท่าไหร่
339,000 บาท
แล้วก็ได้ gift voucher ไปลดอีก 26,000 บาท
26,000 เอาไปลดได้เลยตรงนั้นนะครับ
โอเค อ่ะ ใครที่รอ R7 อยู่ R7 อยู่นะฮะ สปอร์ตสายพันกลาง medium size นะครับ หล่อๆแบบนี้ ขี่ไปไหนเขาก็คิดว่า R1 นะครับ ไม่ก็ R15 แล้วแต่คนนะฮะ
กลัวจะเรียกว่า R15 มากกว่านะ
แต่จริงๆ รถตัวจริงมันหล่อ มัน
ไซส์พอๆกับ R3 เอาจริงนะใครเล่นอยู่จะรู้สึกว่ามันพอดีกัน
คือถ้าใครเล่น R3 มาเอาจริงๆนะ เพิ่มงบมาเล่นตัวนี้ดีกว่า เพราะดาวแค่ 7,900 ผ่อนประมาณเท่าไหร่ 7,900 นี้
6,090 บาท
5 ปี
5 ปี
โอเคก็ชิวๆ
โดยประมาณ
ผ่อนเพิ่มจาก R3 มานิดหน่อย
ใช่ครับ
แต่ได้สเปครถ 700 ซีซี
ออกรถใช้เงินน้อยกว่าด้วยนะ
ออกรถก็ใช้เงินน้อยกว่า
ถ้านั่งไม่ต้องจัดทรงด้วยแฮนด์ก็เป็นจากโช้ค
คือสปอร์
ล่างมาเรียบร้อย
ตมาเลยอ่ะ ไม่ใช่หลังตรงนะฮะ ตัวนี้นอนขี่นะ ตัวนี้หล่อๆเท่ๆเลย
นอนอย่างนี้อ่ะเนาะ
แล้วก็ น้ำหนักพอๆกับ R3 ไม่หนีกันเท่าไหร่
มากกว่าอันนี้น้ำหนักจะใกล้เคียงกับ R6 R6 จะหนักอยู่ที่190ใช่ไหมตัวนี้อยู่ที่189 มันห่าง
แต่ R6 มัน 4สูบไง
ใช
พอมาเป็น 2 สูบปุ๊บถังก็แคบลงหนีบง่ายขึ้น
่ มันก็เลยรู้สึกว่ามันดูเบากว่า
control ง่ายกว่า
นะครับ
นะครับ สำหรับ R7 นะฮะ ตอนนี้ก็มีว่างอยู่อย่างที่บอกรีบมาเอานะ
นะ
เพราะว่าวันนี้ถ่ายคลิปวันที่
คันเดียว
13 กุมภาพันธ์
ใช่
ใครดูคลิปแล้ววันนี้ก็รีบมาซื้อ 14 กุมภาพันธ์พาแฟนมาซื้อนะ ของขวัญวาเลนไทน์พอดี
อะไรนะ ถ่าย13เดี๋ยวคลิปนี้จะ on air ที่เดือนหน้า
เฮ้ย หายไปแล้วป่านนั้นก็คงหายไปแล้ว เพราะเจ้าของช่องขี้เกียจตัด งั้นเดี๋ยวลงให้เลยไม่ต้องตัด
โอเค
โอเคสำหรับ R7 ฝากไว้เท่านี้นะครับ
แล้วก็มีอีกตัวนึงจะต่อเลยไหม
บายเดี๋ยวเจอกันใครสนใจก็ทักไลน์มาเดี๋ยวลง contact เซแบงค์ไว้ให้นะครับ หรือคอมเมนต์มาทักมาหาผมก็ได้นะ
ครับ
เดี๋ยวดูแลให้ โอเค
ช่องแบงค์มิทีน